ความรักก็เหมือนชีโตถ้าเธออยากโบสโบโตเคส
ความรักก็เหมือนตู้กดตังค์
ยืนลำพัง
พอยืนลำพังอ่ะก็ไม่มีเงินให้กด เป็นเด็กอย่าเพิ่งมาทำซ่า เดี๋ยวได้นอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาล
สาวแป๊บซี่มาเปิดกูนี่จะได้รักษา
สงสัยจะเบื่อแล้วใส่บาตรอยากโดนโรเจอร์ปาดคามุสริ การ์ตูนอ่ะเขามีไว้ให้ดู แต่ปิกาจูอ่ะเขามีไว้ให้เด็ก
รถมาด้วยเย้
กูจะอยู่ไปได้แล้วเพื่อน
ไม่วะ
เพราะกูไม่เท่
ความรักก็เหมือนแมส
ไม่วะ
เพราะโลกความจริงมันแซดผมรับไม่ได้ เอา
ถ้าเป็นเตรียมตัวจะไปแต่งงาน การบ้านอะ ทำเสร็จหรือยัง ขนมอะไม่มีให้สักซอง แต่ถ้าลูกซองอะมีให้หมดแม็ก ไม่ต้องมาอำตัวโก้ เดี๋ยวอยู่ก็ไปโผล่โรงพยาบาล
เฮ้ ความรักก็เหมือนประยุทธ์อะครับ
ไม่ได้พูดไม่ได้ไง